หัวใจนี้พี่มีสี่ห้อง ก็เหมือน Mitsubishi Attrage ที่มี 4 ประตู เอาใจคนในเมืองนะคะ ที่ชอบความคุ้มค่าและออปชั่นรถจัดเต็มค่ะ วันนี้ฝ่ายอัปเดตข่าวสารมิตรแท้มอเตอร์นะคะ จะพาคุณมาทำความรู้จัก Mitsubishi Attrage ตั้งแต่เปิดตัวมาค่ะ ว่าเขาเนี่ยน่าประทับใจแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยคุณต้องชอบแน่นอนค่ะ มาเริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอกนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยตกหลุมรักนะคะ กับความโดดเด่น พร้อมความเป็นตัวเองที่ไม่ซ้ำใครค่ะ กับกระจังหน้า Dynamic Shield ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi LED และไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะคะ รวมถึงกระจกมองข้างค่ะ ก็เปิดปิดอัตโนมัติเช่นกัน ล้ออัลลอย 15 นิ้ว ไฟท้ายเป็นแบบ LED ดีไซน์สปอร์ตมาก ๆ เลยนะคะ ส่วนตัวสีรถนะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีด้วยกันค่ะ 1. สีเงิน Cool Silver 2. สีเทา Titanium Grey 3. สีดำ Pyrenees Black 4. สีแดง White Red 5. สีฟ้า Cerulean Blue และสีพิเศษค่ะ สีขาว White Diamond และในส่วนของภายในนะคะ ที่จะทำให้คุณตกหลุมรักเช่นกันนะคะ กับห้องโดยสารดีไซน์ใหม่ค่ะสไตล์สปอร์ตนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถเลยนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตได้เต็มที่เลยค่ะ เบาะหนังเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ดีไซน์พิเศษนะคะ และหัวเกียร์หุ้มหนังค่ะ พร้อมภายในตกแต่งวัสดุแบบ Piano Black ค่ะ และ Carbon Print ม่านวัดขับขี่แบบ High Contrast นะคะ ตกแต่งลาย Carbon Print เช่นกันค่ะ ในส่วนของระบบความบันเทิงนะคะ หน้าจอระบบสัมผัส SDA ขนาด 7 นิ้วค่ะ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ รวมถึง Apple CarPlay ด้วยค่ะ จะรับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ หรือจะฟังเพลงเนี่ย ชีวิตคุณก็มีความสุขขึ้นเยอะระหว่างเดินทางเลยค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นกระจกมองหลังค่ะ ปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติได้เลยนะคะ มีช่องต่อ USB ตรงคอนโซลกลางค่ะ และด้านเบาะหลังนะคะ ยังมีที่วางมือวางแก้วอีกนะคะ ให้คุณเนี่ยนั่งโดยสารอย่างมีความสุขสบายใจเลยค่ะ มาในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ที่จะทำให้คุณตกหลุมรักเช่นกันนะคะ เหนือกว่ากับเครื่องยนต์ไมเวกนะคะ ต้นแบบความแรงพร้อมประหยัดน้ำมันที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ 1. ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ควบคุมการทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ช่วยให้ทุกการเปลี่ยนเกียร์ของคุณเป็นไปอย่างต่อเนื่องและนุ่มนวลค่ะ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 78 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 100 นิวตันเมตร มาในส่วนของคุณสมบัติและไฮไลท์ของเขานะคะ รัศมีวงเลี้ยวเนี่ยแคบสุดได้ถึง 4.8 เมตร ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 23.3 กิโลเมตร กุญแจอัจฉริยะ KOS สวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัยขับขี่นะคะ คุณก็จะได้ควบคุมทั้งเครื่องเสียง การสั่งงานด้วยเสียง ปุ่มรับสายวางสาย จบที่พวงมาลัยเลยจ้า ปุ่ม Push Start และดับเครื่องยนต์ ระบบป้องกันการโจรกรรม และที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่ะขนาดใหญ่มาก บอกเลยว่าวางของได้เยอะมากๆ ต้องเก็บของหลังเบาะคู่หน้า รวมถึงชุดซ่อมยางฉุกเฉินยังมีให้อีก และสุดท้ายค่ะมาในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ที่คุณจะตกหลุมรัก Mitsubishi Attrage นะคะ หมดทั้ง 4 ห้องหัวใจค่ะ เริ่มด้วยที่ระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงค่ะ พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว กล้องมองภาพหลังขณะถอยจอด ถุงลมนิรภัยคู่หน้า โครงสร้างตัวถังนิรภัยเหล็กกล้า ใช้เหล็กแรงดึงสูง High Tensile Steel ช่วยลดการยุบของห้องโดยสารจากการชนเพื่อความปลอดภัยสูงสุด เข็มขัดนิรภัยด้านคนขับแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติแบบ 2 ทิศทาง ระบบเบรกแบบป้องกันล้อล็อก ระบบเสริมแรงเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวในสภาวะที่รถเสียสมดุล ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบไฟสว่างอัตโนมัติเมื่อปลดล็อก และนี่เด็ดสุดเลยค่ะ ระบบควบคุมความเร็วบนพวงมาลัยค่ะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อต้องขับขี่ทางไกล ด้วยระบบล็อกความเร็วบนพวงมาลัย Cruise Control และนี่ก็คือไฮไลท์คุณสมบัติทั้งหมดของ 4 ห้องหัวใจ เอ้ย รถเก๋ง 4 ประตูของ Mitsubishi Attrage ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะครอบครองเป็นเจ้าของนะคะ รุ่นที่ทางเราพูดถึงนะคะ ก็คือรุ่น Smart นะคะ Mitsubishi Attrage Smart นะคะ ราคาเพียง 584,000 บาทค่ะ ใครอยากครอบครองนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้เลยที่มิตซูมิตรแท้ชุมพร และมิตซูมิตรแท้ระนองค่ะ พวกเรานะคะเป็นมิตซูเจ้าใหม่ในจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองเลยนะคะสำหรับใครนะที่อยากจะติดตามคลิปถัดไปนะคะ เกี่ยวกับรถนะคะ ที่พวกเรามาอัปเดตเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube มิตรแท้มอเตอร์ของเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พวกเราฝ่ายอัปเดตข่าวสารมิตรแท้มอเตอร์ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ